สรุปแล้วเขาคนนี้ของคุณเนี่ยเป็นคู่กรรมนะคะ หรือเป็นคู่บุญกันแน่นะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แม่witchwishนะคะ จะมาไขคำตอบให้กับทุกคนเองนะคะ ใครนะคะเลือกตุ๊กตาตัวไหนนะคะ องค์เทพองค์ใดนะคะ ก็บอกแม่นะ อันนี้ก็น่าจะเป็นวีนัสนะคะ กองแรกนะคะ ส่วนกองที่2นะคะ ก็จะเป็นอพอลลอนนะคะนะ คุณชอบนะคะ อันไหนนะคะ ในเว็บแรกไม่เกี่ยวกับกุหลาบฉันนะอ่ะชอบอันไหนนะคะ เลือกนะคะ แม่นับ1ถึง3นะคะ 1 2 3 คิดว่าทุกคนน่าจะเลือกได้แล้ว เดี๋ยวแม่จะวางไว้ตรงนี้นะคะ ใครผ่านมาเจอคลิปแม่นะคะ มีโอกาสตรงเท่าไหร่คะแม่ขา แม่ให้อยู่ที่แค่ 30% นะคะนะ เพราะว่าฉันไม่สามารถที่จะแบบทำให้ทุกคนแบบมาบอกว่าเฮ้ยฉันแม่นได้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นลองพิสูจน์เองนะคะ 30% ของคุณนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะให้มันตรงมากกว่านี้สามารถที่จะดูส่วนตัวได้กดที่หน้าแม่ตรงนี้นะคะ แล้วคุณจะเห็นรายละเอียดนะคะ ถ้าคุณเจอโปรไฟล์คุณจะเห็นรายละเอียดนะ เดี๋ยวแม่ขอสับไพ่ก่อนนะคะ มีโปรไหมแม่ แม่มีโปรลับนะคะ แม่มีโปรลับสำหรับมีนาคมนะคะ 67 เท่านั้นหมดเขตก็คือหมดเลยนะคะนะ โปรลับนะคะ ถามพี่แอดมินมาได้นะคะ ถ้าเกิดคุณอยากจะดูกับแม่นะคะนะ โปรลับรอง 2 วันนะคะ ส่วนโปรปกติเนี่ยรอกี่วันคะแม่ โปรปกติแม่ก็จะตอบภายใน 1 วันนะจ๊ะนะ อ่ะแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะได้แบบด่วนก็มีเหมือนกันนะคะ ก็ขอคนมีงบนะคะ เพราะว่าก็แม่ทำราคาให้หลากหลายแล้วนะคะ คิดว่าน่าจะจับต้องได้กันนะจ๊ะอ่ะมาดูกันนะคะสำหรับกองที่1นะคะ ใครเลือกวีนัสบ้างนะคะ ยกมือนะคะ เคลมนะคะ หรือว่าพิมพ์ให้แม่ด้วยนะ คุณได้อะไรเอ่ย คุณได้ Empress Two of Cups Four of Swords นะคะ Two of Pentacles แล้วก็ Ace of Cups เป็นยังไงนะ ถ้าคุณอ่านไพ่ออกนะคะ คุณจะตอบได้แล้วอ่ะ แล้วมาดูนะคะ ของอโพลอนบ้างนะคะ อโพลอนเนี่ยได้อะไร ได้ Knight of Cups นะคะ Nine of Wands นะคะ The Fool ค่ะ แล้วก็The Chariot นะคะ แล้วก็ Knight of Pentacles นั่นเองนะอ่ะนะคะ เล่าให้ฟังแล้วกันนะสำหรับคนที่เลือกวีนัสแม่แสดงความยินดีนะคะ คุณเจอกับคู่แท้ 100% เป็นคู่บุญคู่ส่งเสริมนะคะ ชีวิตคุณทำให้ชีวิตคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าที่เข้าทางน่ารักแล้วตัวเขาเองอ่ะอยากจะปรับเคมีให้ตรงกันกับคุณนะคะ คุณแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยจ้ะในช่วงแรกๆที่เจอกันนะคะ คุณกับเขานะคะสำหรับคนที่มีคนอยู่ในใจอะนะคนคนนี้คือคู่แท้ของคุณค่ะ ดึงดูดกันนะคะ ด้วยความที่จริตจักร้านนิสัยใจคอเหมือนกัน เขานะคะเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าระเบียบนะคะ เป็นคนที่สะอาดสะอ้านนะคะ เป็นคนเนียบนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบดูแล เรื่องเกี่ยวกับงานบ้านนะคะ หรือชอบจัดระเบียบนั่นเองนะ เขาอาจจะดูจู้จี้จุกจิกนิดนึงนะคะ แต่เขาก็รักคุณนะคะ เหมือนความรักที่แบบเป็นคุณแม่ให้ลูก ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ นิสัยเขาจะคล้ายๆกับแม่คุณค่ะ อย่างที่2เลยออกมาตอกย้ำนะคะ ไพ่ที่ดีที่สุดในเรื่องความรักเนี่ยอยู่กับคุณแล้วนะคะนะสำหรับวีนัสนะคะ Two of Cups นะคะ เป็นไพ่ความรักที่จริงจังจริงใจ เป็นความรักที่มั่นคง เป็นความรักที่เป็นบุพเพสันนิวาสค่ะ เขารักคุณนะคะ ออกจากใจจริง ถ้วย2ถ้วยแทนหัวใจนะคะ ที่มีให้แก่กันนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งนะ เขาอาจจะเห็นว่าคุณเป็นเด็กน้อยน่ารักอะไรประมาณนี้ มีสักขีพยานด้วยนะคะ พร้อมเปิดตัวด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่นิสัยเหมือนเด็ก แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ยังรับได้เสมอนะคะ Four of Swords นะคะ คนคนนี้ของคุณเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นคู่แบบคู่แท้นะคะ คู่บุญนะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างเงียบๆนะคะ ไม่ค่อยบอกเรื่องส่วนตัวกับใครนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ขี้เกรงใจซะด้วยสิ ไม่กล้าที่จะบอกความต้องการในใจลึกๆนะคะ ให้กับคุณได้รับรู้นะคะ อยากจะให้คุณเดาใจเองค่ะ แล้วก็ Two of Pentacles นะคะ จะตอกย้ำความเป็นคู่บุญอีกรอบนึง หากคุณกับเขาเคยจบกันไปแล้วรอบนึงนะคะนะ หรือเขาคนนี้เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีสูงขาวตี๋ สูงขาวหมวยนะคะ มีใบหน้ากลมมีลักยิ้ม และเป็นคนที่ปากนิดจมูกหน่อย อ่ะ มี2กรณีนะ ถ้าเกิดเป็นคนเก่านะคะ หรือว่าเป็นคนลักษณะที่แม่บอกนะคะนะ จะเป็นคู่บุญแบบประมาณ 100% ได้เลยนะคะ และอยากจะบอกว่าอยู่กับเขาแล้วมีความสุขมาก เพราะว่าเขาอ่ะจะเติมเต็มชีวิตคุณนะคะ แล้วก็จะเหมือนประมาณว่าสอนคุณเอ็นดูคุณนะคะ ความรักคุณอ่ะจะอุดมไปด้วยความโรแมนติกนะคะ แล้วก็เป็นความรักอย่างเข้าใจ เป็นความรักที่แบบรักรักรักเธอเหลือเกินอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วคุณอยู่กับเขาเนี่ยก็คุณจะไปส่งเสริมการเงินเขาค่ะ สำหรับวีนัสนะ สำหรับอโพลอนเดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟังนะคะ ใครอยากจะอ่านไพ่ได้แบบแม่นะคะ สามารถที่จะลงเรียนได้นะ แม่สอนแบบละเอียดนะคะ ใครจะทำเป็นอาชีพบอกแม่ตรงๆไม่ต้องเขินค่ะ เพราะว่าแม่จะได้สอน marketing ให้เพิ่มเติมด้วย หมอดูไม่มี marketing อยู่ไม่ได้นะจ๊ะ ฉันบอกให้นะ ไม่ว่าคุณจะแม่นขนาดไหน ฉันบอกเลยนะจ๊ะ อ่ะ Knight of Cups เนี่ยมาบ่งบอกว่าคุณกับเขาเจอกันนะคะ ก็มีความรู้สึก spark ขึ้นมาในใจ คือชอบกันตั้งแต่ครั้งแรกแหละแต่คุณยังคิดว่าเขาอะยังมีกำแพงกับคุณอยู่ ใช่ค่ะ เขามีกำแพงกับคุณ และตัวเขาเป็นคนที่ค่อนข้างรักอิสระมากๆ การที่มีคุณอยู่ในชีวิตเนี่ย มันเหมือนแบบ against วิถีชีวิตของเขานะคะ เขาเป็นคนที่ไม่เคยผูกมัดกับใคร แต่เขาอยากจะผูกมัดกับคุณค่ะ มันก็เลยมีความย้อนแย้งอยู่ในนี้นะคะ แม่ให้ เปอร์เซ็นต์กลิ่นอายคู่กรรมเบาๆแบบเบาๆ มันมีความคู่กรรม เพราะอะไร 1ใบคู่กรรมนะคะ Nine of Wands ปิด ตั้งกำแพงกับคุณอ่ะ The Fool เนี่ยเป็นความรักจริงใจไม่จริงจังไม่อยากผูกมัด แต่ไม่ใช่ว่าผูกมัดไม่ได้นะ ผูกมัดได้นะอ่ะต่อมา The Chariot นะคะ ความรักอย่างยากลำบากต้องผ่านแบบอุปสรรคก่อนถึงจะแบบได้ความรักดีๆของเขานะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ3ใบคือมันมาย้ำเป็นคู่กรรมแล้วแบบมีแค่2ใบที่ดูน่ารักเธอ เพราะฉะนั้นฉันตีเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าเป็นคู่กรรมนะคะ แต่เป็นคู่กรรมที่สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้เธอ แล้วแบบคู่กรรมคนนี้แหละค่ะ พอคุณผ่านอุปสรรคผ่านเวรผ่านกรรมกับเขามาได้ในระยะหนึ่งแล้ว แม่คิดว่าประมาณ1 ปีครึ่งนะคะนะคุณจะร่ำรวยแบบมหาศาลกลายเป็นมหาเศรษฐีนีกลายเป็นแบบ สุลต่าน เพราะอะไรเขาอะไม่ได้มาส่งเสริมแบบไม่ได้รักจ๋าแบบกองนี้นะเขามาเป็นตัวกระตุ้นทำให้คุณรวยค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะเป็นคู่กรรมที่เหมือนบังคับให้คุณรวยเป็นแบบไกลๆคุณอาจจะเป็นรักทางไกลกันก็ได้นะคะ จะต้องใช้เงิน เพราะฉะนั้นน่ะจะเป็นตัวกระตุ้นเลยทำให้คุณรวยค่ะ พอคุณรวยปุ๊บคุณสามารถบินไปหาเขาได้หรือว่าแบบชักชวนเขามาหาคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นแม่บอกเลยว่าถึงจะเป็นคู่กรรม แต่แม่คิดว่าจุดหมายปลายทางของคุณน่ะ คุณจะได้ทั้งความรักและการเงิน คุณจะเป็นคนแข็งแกร่งนะจ๊ะ ถือว่าเป็นคู่กรรมที่แบบที่น่ารักนะ เหมือนแบบพอผ่านมรสุมไปเรียบร้อยแล้วคุณรวยเลยค่ะ แล้วคุณจะได้ความรักจากเขาด้วย แต่เป็นความรักที่แบบคล้ายๆกับความเป็นเพื่อน ความจะมีความเป็นกันเองมากกว่าโรแมนติกนะจ๊ะสำหรับกองนี้ คุณเลือกกองไหนก็เคลมคำทำนายไปได้นะคะ ถ้าเกิดมันดีนะ แล้วก็บอกแม่ด้วยนะคะว่าเป็นวีนัสหรืออโพลอนนะจ๊ะ เขาต้องการที่จะกลับมาหาคุณไหมนะคะ ในสถานการณ์นี้นะ มีหลายคนนะคะที่ทะเลาะกัน มีหลายคนที่ไม่เข้าใจกัน แล้วก็เงียบกันไปเนาะอ่ะเดี๋ยวแม่จะมาดูให้นะคะ ส่วนใครนะคะที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แม่บอกได้เลยว่าตรงแค่ 20-30% ตรงน้อยมาก หรือแทบจะไม่ตรงเลยนะคะนะ ส่วนใครที่มีวันเกิดดังต่อไปนี้นับตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ มีโอกาสตรง 80% ได้เลยนะจ๊ะอ่ะถ้าเกิดว่าไม่มีนะคะแล้วอยากจะดูส่วนตัวกดที่หน้าแม่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีโปรปกตินะคะ หรือว่าจะเป็นโปรลับโปรลับเนี่ยรอ2วัน โปรปกติรอ1วัน โปรด่วนรอ1ชั่วโมงจ้ะ แล้วแต่งบนะจ๊ะอ่ะมาดูซิอย่างแรกนะคะได้ Empress นะคะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ33 23 30 31นะคะ44 24นะคะมิถุนกุนกุมนะคะ คนเกิดวันลงท้ายด้วยเลข1ค่ะพฤษภกันมังกรค่ะ เป็นวันเกิดคุณหรือเขาก็ได้นะ ถ้าเป็นทั้งคุณและเขานะคะ ยินดีด้วย 90% นี้เป็นของคุณนะจ๊ะอ่ะขอดูหน่อยว่าสถานการณ์เนี่ยมันอักเสบขนาดไหนลูก ขอดูสถานการณ์ก่อนนะคะ ว่ามันอักเสบมากไหม ยังไงSix of Swords ฉันบอกไว้เลย ฉันจะดูแบบผสมผสานแล้วกัน ฉันจะดูแบบยูเรเนียนด้วยนะคะ จริงๆยูเรเนียนเนี่ยคือโหราศาสตร์ชั้นสูงแบบสูงสุดเลยราคาแพงมากนะคะ แต่ว่าเนี่ยย่อเป็นไพ่นะคะนะ อ่ะ มาดูซิ Hades สีเทาเป็นเขานะคะ สีทองเป็นคุณนะจ๊ะ ผสมผสานแบบนี้ใครจะอ่านแบบฉันได้บ้าง ไม่มีหรอก มีฉันคนเดียว <laughs> อ่ะโอเค Six of Swords นะคะ Hades Poseidon นะคะ คือตัวเขานะ แล้วก็ Venus นะคะ ส่วนคุณนะคะ เป็น Cupido นั่นเองนะ แล้วก็ใต้สำรับบทสรุปก็คือ Nine of Swords Nine of Wands นะคะ ขอโทษค่ะ ใช่ ถูกต้องตามสถานการณ์ที่แม่ตั้งให้เลยนะคะ ตาม scenario นี้ก็คือคุณกับเขาจบกันไปแล้วแหละ แล้วก็คุณกำลังถามว่าเขาจะกลับมาไหมใช่ไหม สถานการณ์นะคะ ก่อนที่จะจากกันไปนะ ตัวเขากับคุณนะคะ มันจะมีเรื่องแบบมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ มีเรื่องบาดหมางกันมาได้ ระหองระแหงกันมาตั้งแต่ ที่เห็นอะตั้งแต่ตุลาหรือเปล่า ถ้าคุณรู้จักเขาตั้งแต่ตุลาอาจจะเป็นตั้งแต่ตุลาแล้วนะคะ แล้วก็ลองลงมาคือเพิ่งจะเป็นกุมภาพันธ์ปีนี้อะตุลาหรือกุมภาเนี่ยคุณมีปัญหากันแล้วนะคะ มีการบอกว่าขอตัวเขาเองเนี่ยแหละ ตัวเขาอะเป็นคนบอกว่าเอ้ยอยู่กับคุณแล้วฉันเป็นทุกข์เป็นระทมเป็นแบบเฮ้ยมันไม่ไหวมันอยู่ด้วยกันไม่ได้มันแบบมันมีความทุกข์ในทุกๆวันนะคะเขาแบบเขาไม่ไหวเขาก็เลยแบบghosting คุณเทคุณหายไปอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วช่วงนี้ตัวเขาเองนะคะ อาจจะมีแบบอะไรที่แบบมีความคิดที่แปลกๆ เขาคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเย่อหยิ่งนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใคร มากมายนะคะ จะอยู่กับคนกลุ่มเล็กๆ หรือว่าเพื่อนเขาอะไรประมาณนี้นะคะ ใครที่แบบ ให้ใจกับเขามากๆ หรือว่าสนิทใจอ่ะเขาถึงจะอยู่ด้วย ช่วงนี้เขาเก็บเนื้อเก็บตัวเป็นพิเศษด้วยนะคะวีนัสเนี่ยบ่งบอกคืออย่างน้อยอ่ะน้องเขาเป็นคนดีเนาะวีนัสขึ้นมานะคะ ในตำแหน่งของเขาแสดงว่าเขายังมีความรักให้กับคุณอยู่นะ ถึงแม้ว่าตัวเขาเองนะคะ จะไม่ได้อยู่กับคุณแล้วนะคะ ด้วยความที่เขามีความรักนะคะ แต่เป็นความรักที่แบบ เป็นความรักในเชิงหลงไหลอ่ะไม่ใช่ความรักแบบจากใจ ความรักที่แบบมีเมตตาอะไรประมาณนี้มันเป็นความรักเห็นไหมอ่านสิ มากๆนะคะ ขาดเมตตาธรรม ไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ค่ะ เป็นความรักแบบนั้นนะคะ เป็น ถ้าเปรียบเทียบอันเนี้ยแม่คิดว่าคือ The Lover ได้นะ ส่วนคุณนะคะ คุณคือคิวบิโดนะคะ คุณมีความคาดหวังในตัวเขา อยากจะให้เขากลับมาเหลือเกิน คุณรักเขานะคะ เหมือนเขาเป็นคนในครอบครัวคุณไปแล้ว คุณมีความคาดหวังในตัวเขามากๆนะคะ ไม่มีเขาชีวิตคุณอะเหมือนดำเนินไปได้ยากมากเลยในแต่ละวันคือแบบกว่าจะลืมตามาแต่ละเช้านี่มันหนักเหลือเกิน มันอึ้ง มันหนักอึ้ง คุณต้องการให้เขากลับมานะคะ แต่สาเหตุจริงๆที่เขาหายไปอ่ะ มันเป็นเพราะว่าตัวเขารู้สึกหงุดหงิดคุณนะคะ คุณไม่ได้ดั่งใจ อยู่ด้วยกันแล้วอ่ะ คุณจู้จี้จุกจิกนะคะ ในสายตาเขานะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ชอบล้ำเส้น คุณเป็นคนที่ชอบเป็นห่วงมากเกินไป จนเขารู้สึกอึดอัดใจ เขาต้องการแบบคนรัก ไม่ใช่ผู้ปกครอง อ่ะ นี่คือสาเหตุนะคะ อุ๊ย ปาไป4นาทีเลย อ่ะ เดี๋ยวแม่จะมาดูให้นะคะ แล้วเขากับคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาหากันและกันได้หรือเปล่านะ ตั้งสมาธิให้ดีๆนะคะ เดี๋ยวแม่จะสับให้นะ ใครอยากจะอ่านไพ่ได้แบบแม่นะคะ แม่จะสอนไพ่ยิปซีนะคะ ส่วนโหราศาสตร์ยูเรเนียนนะคะ แม่จะให้ความเคารพต่อครูบาอาจารย์ของแม่นะคะ ถ้าใครอยากเรียนก็ไปเรียนกับอาจารย์แม่แล้วกันนะยูเรเนียนนะคะอ่ะแม่จะสอนแต่ไพ่นะคะ ใครสนใจสามารถทักมาได้นะคะ ทักมาหาพี่แอดมินนะคะ กดตรงหน้าแม่ตรงนี้นะจ๊ะ อ่ะมีแบ่งจ่ายด้วยนะ มีแบ่งจ่ายด้วยไม่ใช่ราคาเต็มอย่างเดียวนะคะ ฉันไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น มาดูกันว่ากลับมาได้ไหมนะคะ Three of Wands นะคะQueen of Pentacles นะคะ Death นะคะKing of Cups นะคะ Knight of Pentacles ดูท่าทางดูจากทรงอะกลับมาได้นะ จากตอนแรกนะคะ Three of Wands ขึ้นมาเนี่ยเขาจะบอกว่าเขาอะก็กำลังมองหาอยู่มองหาเวลานะคะ ที่จะกลับมาเคลียร์มาคุยกับคุณ เขาตั้งใจอยู่แล้วว่าจะกลับมาหาคุณนะคะ แต่ตัวคุณทำตัวหยิ่งใส่เขาค่ะ คุณเป็น Queen of Pentacles ใส่เขา ซึ่ง Queen of Pentacles เนี่ยเหมือนแบบลูกคุณหนูดูดีมีสตางค์นะคะ แล้วก็แบบไม่สุงสิงกับใครไม่พูดกับใคร เธอไม่คุยกับฉัน ฉันก็ไม่คุยกับเธอหรอกอะไรประมาณเนี้ยมีความหยิ่งนะคะ พอหยิ่งปุ๊บใช่ปะเป็นอะไรต่อเป็น Death นะคะเขาก็เลยแบบพับค่ะ พับเก็บเลย พับโปรเจกต์เลย ว่าจะกลับมาเนี่ยพับเลยนะคะ แล้วก็หลังจากเดือนมีนานะคะ ถ้าไม่ใช่มีนานี้ก็จะเป็นกรกฎาคมนะคะ ถ้าเลยมีนานี้ไปแล้วเขาไม่ทักมาคุณไปรอกรกฎาเลย เพราะว่าบางคนนะคะ มีโอกาสที่เขาจะทักมามีนานี้เหมือนกัน ส่วนบางคนนะคะ มีโอกาสที่จะทักมากรกฎาคมค่ะนะคะ ทักมาเพื่อที่จะสานความสัมพันธ์ค่ะนะคะ ตัวเขาเป็นอพอลลอนด้วยนะ Nine of Pentacles อ่ะออกมายืนยันว่าความสัมพันธ์คุณกับเขาอ่ะมันยังไม่ได้จบลงซะทีเดียวหรอก เพราะว่ามันมีแบบสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างที่มันพัวพันกันนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจหรือการให้คำปรึกษาซึ่งกันและกันนะคะ คุณกับเขาเนี่ยก็รู้จักตื้นลึกหนาบางกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ค่อนข้างเข้าใจตัวตนซึ่งกันและกันนะ เขาอยากจะกลับมาหาคุณอยู่แล้วนะคะนะ Moon in North Node North Node Moon เนาะอพอลลอนจูปิเตอร์เป็นของเขา Sun ก็เป็นของเขาเซอุสของคุณ Moon in North Node เป็นของคุณ North Node ขึ้นมาเนี่ยมันคือเรื่องของจิตวิญญาณที่ผูกพันกันนะคะ ยังไงคุณกับเขาอะยังไม่แยกจากกันในเร็วๆนี้หรอกอ่ะมีการกลับมาสานสัมพันธ์กันอีกรอบหนึ่งนะคะอพอลลอนเนี่ยเวลาเขาอยู่กับคุณเขาก็มีทั้งความทุกข์ทั้งความสุขเนาะแต่ว่าถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์น่ะเขามีความสุขมากกว่าความทุกข์นะคะเซอุสเนี่ยตัวคุณเองอ่ะก็เป็นคนที่แบบหุนหันพลันแล่นพอสมควรนะคะ เป็นคนที่เวลาระเบิดนี่ระเบิดเลยนะนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนะอาจจะต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์นิดนึงนะ ถ้าเกิดกลับมาคุยกันแล้วอ่ะคุยกันดีๆ เพราะคุณอ่ะปี๊ดง่ายมากนะจ๊ะ บอกเลยกลับจ้ากลับ